สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาทำความสะอาดนะคะ เมื่อวานทำไปแล้ว แต่นี้เราจะเอาขยะออกนะคะ เมื่อวานเราล้างไปนะคะ เขาจะกินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะน้อง นี่บอกแม่บอกให้ไปอยู่ตรงนู้นหนูโอ้น นี่นะคะ ต้องวางแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ นั่นนะ ทำให้เขาสะอาดนะคะ มันจะเป็นขยะแบบนี้นะคะ ขยะนี่นะคะ ค่ะเป็นขยะแบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ นะคะ ให้น้องเขาไอ้นั่นนะคะ เราต้องเอาเมื่อวานเราเปลี่ยนน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าเวลานั่นเขาจะกินเก่งมากนะคะ3 วันเราถึงจะเปลี่ยนทั้งถังนะคะ เราจะเอาที่ขยะตรงนี้ออกค่ะ นี่ที่เห็นไหมคะเนี่ยนี่นะคะ เขาจะแกล้งด้วยจะเดินเข้ามาอีกแหละ แม่จะทำความสะอาด โอ้ยสิง แม่จะทำความสะอาด มันแกล้งแม่นี่ เอ้ย เดี๋ยวจะกินอาหารไหม ไอตัวเล็กจะอยู่ตรงนี้ นะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะแม่จะทำความสะอาด เข้าใจยังเดินอยู่เนี่ยจะนักเลงเดินนักเลงโตเดินอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันดูในเนี่ยน้ำเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานก็เปลี่ยนไป แม่ต้องเอาขยะที่เรากินเนี่ยออก นั่น นั่นนั่นนั่นเดินขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญชอบเกเร สิงสอนนี่นะคะไปหนูไปอยู่ตรงนู้นไป ทำความสะอาดอยู่เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะเอาขยะแบบนี้ออกก่อนนะคะในเนี้ย เราจะต้องเติมเนี่ยนั่นน่ะเจ้าพ่อเดินอยู่นั่นน่ะตัวเนี้ยเก เนี่ยสิงสอนเดี๋ยวเขาจะเดินมาแกล้งเวลาเราไอ้นั่นนะคะเมื่อวานเปลี่ยนน้ำ เดินแกล้งอยู่นั่นน่ะ นะคะ นะคะ นี่นะคะแกล้งไม่รู้จะแกล้งอะไรนักหนา นี่ ก็ต้องวางแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆนะคะ เอาเดินอีกแล้ว อ้ายจริงๆเลยนะ ทำไมเดินอย่างนี้ล่ะลูก แม่ถักขยะก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาน้ำเติม ไม่ต้องเอาขยะแบบนี้ออกก่อนนะ นี่นะคะแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำ เขาจะเสียง่าย3 วันเราถึงเปลี่ยนทั้งถังเปลี่ยนนะคะอันนี้เมื่อวานเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่พออีกวันหนึ่งเราก็ต้องมาเก็บขยะ เก็บขยะนี้นะคะ วันนี้ให้ชมไปเพลินๆนะคะ ดูทำความสะอาด นี่เมื่อวานก็ไปแล้วนะคะ เนี่ย เอานี่นะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนึง เอากวาดอะไรพวกนี้ออกหมดแล้วนะคะ ค่ะดูเขาเล่นแล้วกันนะคะ นี่นะคะปาแบบนี้นะคะออกไปจ้า อยู่ตรงนู้นเลยไปลูกไป ไปนู่น เก๋ทำไมมันเก๋แม่เนาะ ดูสิเหนื่อยเลย เดินอยู่นั่นน่ะแหละ นี่นะคะ เดิน ปีนแหละปีนแหละเอาอีกแหละ เอาขยะออกก่อนลูก ขยะที่เรากินน่ะ ถ่ายมาก็แบบนี้นะ แล้วเติมน้ำใหม่นะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะ2 วันก็จะเปลี่ยนน้ำทีนะคะ เมื่อวานเปลี่ยนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวดูเวลาเขากินนะคะ เขามีน้ำนะคะ นี่ค่ะ ถึงคอแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทำความสะอาดอยู่ เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรกันเดี๋ยวเราตั้งตรงนี้นะคะเขาจะเดินมาแกล้ง พยายามจะเดินผ่านกล้องนี้ให้ได้ นี่เรื่องจริงเลยค่ะเรื่องจริงมาก เดี๋ยวไปตักน้ำให้ใส่ก่อนนะคะ เดินดีๆ อย่าแกล้งนะอย่าแกล้งนะแกล้งโดนนะ แกล้งเดินผ่านกล้องไม่ได้นะ แม่ตีเลยนะ เอานี่ เล่นน้ำไป มั่วแล้วเนี่ย นี่เป็นน้ำที่ ยัง เดินเสียบไอ้ตรงต้นนี่แหละเขาวางกล้องอยู่นี้มาตรงนี้ แท้จริงๆเลยนะ พยายามจะออกมาให้ได้เลยนะ สู่เจ้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เอาเนี่ยนะดูตัวใหญ่นะคะเขาพยายามจะเข้ามาให้ได้เลยนะ เข้าทำไมมองหน้านะ นี่ เนี่ยมองหน้า จริงๆเลยเนี่ยจะเข้าไอ้ตรงกล้องเราตั้งอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะพยายามจะเดินผ่านเอาชนะให้ได้ ไปนู่นเลยไป จริงๆเลยเรา นี่ตัวใหญ่นะคะเนี่ยเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเราเอาตั้งตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่ได้เลยค่ะท่านพ่อ จะอยู่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะก็จะเดินรอบไปหมดเลย นะคะรอบนี้นะคะ นี่ก็นี่เดินรอบนี้นะคะ เอาอะไรเนี่ย อะไรตัวนึงไปไหนอะ ไปไหนครับเดี๋ยวแม่ให้ผักบุ้งก่อน นี่ต้องให้แบบนี้เลยนะคะ ผักบุ้งนี่ให้อย่างนี้เลยเขากินเก่งมาก นี่เนี่ยกองแบบนี้แหละค่ะต้องตัดแล้วล้างนะคะ ตัดล้างค่ะ เนี่ยตัดเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นมากินเนาะ นี่ค่ะเอาขึ้นมาสิเสือ เลยนะ จะกินไหมเนี่ยขึ้นไปเสร็จตรงนั้นน่ะ เอาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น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  เดี๋ยวแม่ เต็มเลยอยู่ตรงนี้ นู่นนะคะ ตรงนั้น เนี่ยตัวนั้นตัวเด่นนะคะเด็ก เดินรอบแล้ว เดินรอบแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่คืออาหารเขา อาหารเม็ด เราเขย่าแบบนี้นะคะ ให้เขาได้ยินนะคะ จะได้ไม่สน มาเร็ว สิง ไม่ต้องเดินผ่านนี่นะ ห้ามผ่าน ขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมา เป็นอาหารเม็ดนะคะ นั่นแหละกินแล้วค่ะกินหยับฉับ หยับเลย ลากไปลงไปกินนั่นน่ะ นี่เป็นอาหารเม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะ โยนไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวกินแป๊บเดียวก็หมด เป็นแบบนี้นะคะอาหารเม็ด กินแล้วครับ กินเก่งเห็นไหมคะเก่งแป๊บเดียวอ้าวตัวเล็ก ลงมากินเดี๋ยวเขาก็แย่งหมดหรอก แป๊บเดียวก็หมดค่ะ แป๊บเดียวก็หมด กินค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะกินเก่งไหมคะนั่นน่ะ นี่ค่ะกินแต่ตัวเล็กนี่จะไม่ยอมกิน นี่ก่อนอยู่ข้างบนก่อน ตัวเล็กนะคะ นี่นะคะ กินนะคะเขากินผักบุ้งเนี่ยหมดเขาชอบผักบุ้งจีน ค่ะผักบุ้งจีนนะชอบมาก นี่ค่ะ ดูเขากินนะคะดูเขากิน กินให้หมดเร็วกินให้หมด กินให้หมดเลยลูก ค่ะกินให้หมดเลยนะจ๊ะ ค่ะขอกินให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะหนูกินให้หมดเลยลูกอะ ตัวเล็กลงไปสิลงไปกินเร็วเดี๋ยวสิงมันกินหมดนั่นน่ะแมปมับมับมับไงนะคะ เดี๋ยวสิงกินหมดนะแม่ไม่รู้นะ ถ้าสิงกินหมดแม่ไม่รู้นะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะน้องเต่ากินข้าวน้องเต่าบอกไปแล้วครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะไม่ต้องเดินตามแม่สวัสดีค่ะ